สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมสวนผักของแม่ผึ้งจ้า วันนี้นะคะเช้าวันพุธ ไม่แน่ใจว่าเป็นวันที่สิบเก้าหรือเปล่านะคะเดือนพฤศจิกายนเนาะแม่ผึ้งไม่แน่ใจเนาะลงวันลงคืนจ้ะ ผักของแม่ผึ้งก็ ผักสลัดก็โตแล้วเนาะผักกาดก็โตแล้ว ตรงนี้จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้จ้าแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ผักคะน้ากวางตุ้งเพาะกล้าในร่องนะแต่เขาไปอยู่นอกร่องหมดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็หญ้าเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆดูสิไม่มีเวลาถางหญ้า แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาชมสวนผัก อ่ะผักนิดๆหน่อยๆนะคะพอได้เก็บจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวจ้าเพื่อนๆนี่ ถั่วฝักยาวเนี่ยแม่ผึ้งเก็บไปรุ่นหนึ่งแล้วนะแต่แม่ผึ้งยังไม่ได้ อ่ะตัดต่อคลิปให้เพื่อนๆชมนะแต่แม่ผึ้งถ่ายคลิปเก็บไป เอาไว้ด้วยนะคะ นี่ ถั่วจ้ะ ถั่วพอได้เก็บค่ะเพื่อนๆ ทางนี้ก็มีจ้ะ บวบเหลี่ยมก็ติดดอกเยอะเลยบวบหอมด้วยนะคะ ติดดอกออกผลนะคะบวบหอมก็มีลูกนะคะ นี่ บวบหอมก็มีลูกนะคะนี่ข้างบน ตรงนี้ด้วย ลูกอ่อนติดลูกน้อยๆนะเยอะมากจ้ะ มีทุกกิ่งก้านเลยนะคะ ผักปลูกเองพอได้เก็บพอได้กินจ้ะดูมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศกำลังติดลูกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นถั่วพูจ้ะ ดูถั่วพูนะคะเพื่อน ถั่วพูของแม่ผึ้งเยอะเลยค่ะ นี่กำลังอ่อนๆจ้ะ พูนพนะเพื่อนๆ เยอะมาก ถั่วพูติดลูกหลายหลายจ้า นี่ น้ำพริกกะปิเนาะ หลายคัก หลายคักหลายเน ตรงนี้ก็เป็นผักชะอม ลูกบวบเหลี่ยมนะคะ ติดลูกอ่อนเยอะเลยค่ะ ทางนี้ก็มี นี่นะคะ ตรงนี้ก็มี ดูทางนี้ก่อน นี่ดูทางนี้ก่อน โอ้ชนกล่อง นี่นะคะ บวบแม่ผึ้งแม่ผึ้งเก็บไป อันหนึ่งป่าไปแล้วรอบหนึ่ง โอ้ พริกพอได้เก็บพอได้กินจ้ะแม่ผึ้งนำไปตำน้ำจิ้ม จิ้มเนื้อหมูอร่อยนะคะ ดูมะเขือ มะเขือพอได้เก็บค่ะ แม่ผึ้งเก็บไปแล้วรอบนึงเมื่อวาน เมื่อวันก่อนเนาะแม่ผึ้งเก็บทำกับข้าวให้อ่ะ พี่ๆคนขับรถมารับน้ำมันที่บ้านนะคะ อันนี้ก็ยังไม่หมดนะยังเหลืออีก ส่วนดอกชมจันทร์ก็โอ้ ดอกชมจันทร์เนี่ยติดดอกดีเลย นะคะ ฝั่งโน้นก็ เหมือนเดิมค่ะ ใบกะเพราโหระพาแมงลักชะอมนะคะชะพลู เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมมาคือหญ้ารกมากนะนับตังเดิน นับตังเดินลุยผักยาย ก็ ผักของแม่ผึ้งช่วงนี้ก็กำลังโตเนาะแล้วก็หญ้าก็เยอะด้วยนะคะผักบุ้งกำลังขึ้นจ้ะ ปลูกผักกินเองนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วจ้า พอได้เก็บพอได้กินพอได้แกงค่ะ นะคะ